ถ้าไม่ได้ที่นี่ล่ะคะ
หนูคิดว่าหนูเตรียมตัวมามากพอหนูคิดว่ากรรมการน่าจะรับหนูเข้าที่นี่ค่ะ
เดินทางมาโรงเรียนอย่างไรคะ
อ๋อ ถ้าอยู่หอก็จะเป็นขับมอไซค์อะค่ะ แต่ว่า ถ้าแบบไปอยู่ที่บ้านก็จะเป็นนั่งรถมากับพ่อค่ะ
มั่นใจไหมว่าจะได้เรียนที่นี่
มั่นใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ลองแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภศรคงพวก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากโรงเรียนบางบ่อวิทยาคม โครงการเทียบเคียง อี ไอ เอส English for Integrated Study ค่ะ
ที่เนี่ยเรียนหนักนะ คิดว่าจะไหวเหรอ
ไหวค่ะ เพราะว่าเป็นคณะที่เลือกแล้ว แล้วก็เป็นคณะที่อยากเข้า เพราะฉะนั้นก็จะอดทนแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ค่ะ
ไหนลองเล่าถึงกิจกรรมผลงานที่โดดเด่นที่เคยทำมาหน่อยค่ะ
มีเต้นจินตลีลาในวันภาษาไทยค่ะ แล้วก็ cover dance ในวันคริสต์มาสค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้
ดิฉันอยากเรียนบริหารธุรกิจค่ะ เพราะว่าอยากมีกิจการของตัวเองค่ะ และเป็นคณะที่เอ่อหางานได้ง่ายค่ะ ไปได้ไกลค่ะ
ข้อดีข้อเสียของคุณคืออะไรคะ
ข้อดีของดิฉันนะคะก็เอ่อทำงานร่วมกับคนอื่นได้ง่ายค่ะ ข้อเสียก็จะเป็นไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเวลาทำอะไรค่ะ
รู้ไหมคณะนี้เรียนกับอะไรคะ
เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ หรือบริหารงานต่างๆ ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ